EBA Application นะครับเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มสุขภาพ สร้างรายได้ทุกที่ทุกเวลาทุกวันผ่านสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียว เรามี สอง จุดเด่นที่สร้างความต่างและก็เหนือกว่านะครับหนึ่งก็คือเราเป็นนวัตกรรมทางด้านสุขภาพ เน้นในเรื่องของสุขภาพ สอง นวัตกรรมทางด้านการตลาดรูปแบบ Hybrid Market คือคุณสามารถมาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มสุขภาพด้วยการสร้างรายได้ทั้ง สาม รูปแบบการตลาดภายในแอปพลิเคชันเดียวครับ
การเริ่มต้นธุรกิจของเราง่ายกว่าที่คุณคิด เพียงแค่คุณโหลด EBA Application จากผู้แนะนำและกรอกข้อมูลยืนยันด้วยรหัส โอ ที พี ผ่านหมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณเพียงเท่านี้ครับ คุณก็สามารถเข้ามาใช้บริการทุกโปรแกรมของเราภายใน Market One ได้ทันทีครับ
สิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้รับใน Market One คุณสามารถเลือกโปรแกรมที่ชื่อว่า อี เอช ซี นะครับหรือที่เราเรียกว่า EBA Healthy Consult ครับเพื่อปรึกษาทุกๆเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจากผู้เชี่ยวชาญของเราโดยตรงตรงนี้แบบฟรีๆเลย
นอกจากนี้ทุกครั้งที่คุณซื้อสินค้าหรือใช้บริการร้านค้าที่เป็น partner ของเรา คุณจะได้รับเงินส่วนลดคืนกลับทันที เราเรียกว่า credit back และคุณก็สามารถนำเงินเครดิตนี้มาซื้อสินค้าหรือใช้บริการร้านค้าภายใน Market One ได้อีกครั้งครับ
คุณสามารถสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มนี้ด้วยเงินลงทุนเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น คุณกดปุ่มเมนูที่ชื่อว่าเข้าร่วมธุรกิจ EBA แล้วเลือกซื้อแพ็กเกจที่ชื่อว่า พี อาร์ Package หยิบใส่ตะกร้าได้ทันทีครับ
ระบบจะดำเนินการให้คุณเข้าสู่ Market ทู หรือ Social Market ทันที พร้อมส่งรหัสนักธุรกิจ EBA และ EBA Link ส่วนตัว เพื่อให้คุณได้ขยายธุรกิจใน EBA Application ได้ทันที
สำหรับรายได้นะครับของนักธุรกิจ EBA ทุกครั้งนะครับที่ Customer ใน Market One หรือว่าตลาดที่ หนึ่ง ของคุณน่ะซื้อสินค้าหรือใช้บริการร้านค้าใน EBA Application เนี่ยคุณจะได้รับค่าการตลาดส่วนต่างทันที เราเรียกว่า Cash Play จ่ายเข้าบัญชีคุณทุกๆวันครับ
นอกจากนี้นะครับ ทันทีที่ Customer ของคุณซื้อ พี อาร์ Package เพื่อเข้าสู่ Market ทู คุณจะได้รับค่าแนะนำ พี อาร์ สามร้อย บาทต่อคนจ่ายทันทีแบบ Real Time
คุณมีสิทธิประโยชน์นะครับผลประโยชน์สูงสุดกับ EBA Application เมื่อคุณตัดสินใจเป็นนักธุรกิจ EBA ในตลาดที่ สาม นะครับหรือว่า Market ทรี เพื่อรับรายได้แบบไร้ขีดจำกัดในรูปแบบ Personal Franchise การขยายสาขาบุคคลครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่สนใจเรื่องการดูแลสุขภาพ และการสร้างรายได้ในทุกๆที่ทุกๆวัน EBA Application เจ้าของแพลตฟอร์มสุขภาพคือคำตอบสำหรับชีวิตคุณครับ ใช่ครับ คุณคือเจ้าของธุรกิจแพลตฟอร์มสุขภาพ เราพร้อมดูแลคุณทั้งสุขภาพและรายได้ อย่าลืมติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณนะครับ สวัสดีครับ